ไม่โยนค่ะ
ข้อมูลที่หลุดออกมามันต้องเป็นคนที่ทำ
ไม่โยน ห้ามโยน ไม่โยนของค่ะ ค่อยๆวางเบาๆ ส้มพูดด้วย พูดด้วยค่ะ พริกหยวกวางเบาๆเก่งมาก มะอะไรนะคะ มะเขือ มะเขือม่วง เอาวางเลยค่ะ โยนทิ้งไม่ได้ค่ะ ถ้าโยนผีสิงแม่เลยนะ ถ้าโยนแม่ผีเข้าเลยนะ เออเก็บค่ะ อะไรนะคะ ใครร้องไห้อ่ะ ใครร้องไห้ไหนชี้สิ หนูว่าหนูร้องไห้ทำไมคะ เก็บค่ะเก็บของเล่นค่ะ ไม่โยนค่ะไม่โยนค่ะ ค่อยๆวางดีมาก เยี่ยม ค่อยๆวางเราจะไม่โยนของ
แล้วกันว่าสรุปคำ
เพราะว่าของจะพังใช่ไหมคะถ้าเราโยนของของพังแล้วเราจะไม่มีเล่นใช่ไหมคะ
เขาบอกรู้จักเฟอร์เร็กซ์
ฮะ
เนี่ยจากนิโก้
ค่อยๆหยิบทีละอัน
ก็คือ
ไม่โยน
ไม่จริง
ใช่ถ้าโยนแล้วของมันจะพังใช่ไหม
ยอมรับช่วงแรก
ปู
ได้เงินจริงนะฮะเริ่มลงทุนจากเงินแสนบาทแต่หลังๆนี่แหละ
ค่อยๆเรียงวางดีๆ
คุณถามว่ารู้ไหมว่านิโก้มีหมายจับตอนนี้
หายเลยเห็นไหม
เขาบอกเขาไม่รู้ว่านิโก้เนี่ย
หายเลยเห็นไหม ไปหามาเลย ลุกไปหามาค่ะ
อีก30ไม่ได้อยู่ในเมืองไทยแล้วนะ
เจอไหม
อีกหนึ่งคำถาม
ไปหยิบค่ะ
บอกว่าเขายืนยันไม่เคยชวนใครมาลงทุนมีแต่เพื่อนมาหาก็จะทำสองประเทศ
เก่งมากไม่โยนนะคะไม่โยนนะคะค่อยๆวางเก่งค่ะ
เอาเงินค่าตัวเล่นละครเนี่ยมาเล่น
เอาหยิบเก็บให้หมดค่ะ
วันนี้ก็ยังไม่ได้
ห้ามโยนเพราะว่าของจะพังแล้วเราจะไม่มีเล่นใช่ไหมคะ ค่อยๆวางค่ะ
เดี๋ยวไปที่ให้เขาตรวจสอบเองนะครับ
ไม่โยนนะคะ หมดหรือยังเก็บหมดหรือยัง เก่งค่ะ นับไปด้วย5
ยืนยันครับผมไม่เกี่ยว เดี๋ยวให้ตรวจสอบพี่ของครับ
ไม่โยนนะคะไม่โยนนะคะ
บอกว่าโอเคแหละสิ่งที่คุณทำ
หมดหรือยังคะ
เขาบอกว่าเป็นคนไม่ได้ไปแจ้งความ
หมดหรือยังอะไรลุกดูสิ เช็คให้ดีหมดหรือยัง หมดแล้วปิดฝาเลยค่ะ
ว่าอาจจะมีการเรื่องฟอกเงินหรือเปล่ามีการเดินทางของเงินเป็นยังไงบ้างยินยอมวันนี้เรายินยอมให้ตรวจ
ปิดดีๆค่ะปิดดีๆค่ะ
เรื่องแชร์กันเพิ่มนะบอกว่าความโลภอยากได้เงิน
ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆค่ะ
ยอมของ
เก่งค่ะเอาไปเก็บด้วยค่ะ เก็บค่ะเก็บตรงไหนคะ ผิดฝั่งค่ะหมุนก่อนค่ะหมุนโอเค อีกอันนึงค่ะ อีกอันนึงเก็บยังไงคะ เนี่ยคะอันนี้เก็บไหม ไม่เก็บจะได้อันนี้เหรอ โอเคได้ แกะด้วยค่ะ โอเค บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายทุกคนก่อนค่ะบ๊ายบายก่อนค่ะบายก่อนค่ะ บายก่อนค่ะอ้าวหลงอยู่ตรงนี้เหรอไปเก็บค่ะ
เปิดมาก็จะมีการพูด เรื่องอะไรต่างๆที่ว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เสียหายเขาโดนมายังไง
โอ้โหมันเนี่ยมันโอ้ยา แม่ช่วยหนูเปิดไม่เป็นหรอก เก็บค่ะ เก็บค่ะโอเคแล้วก็ต้องไปเก็บใหม่ค่ะ อุ้ยยา เก่งค่ะตบมือด้วย